พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เวลา 18:14 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ดาตุกโจจีซามูเอลเอกอัครราชทูตมาเลเซียประจำประเทศไทยคณบดีคณะทูตซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2561 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่โอกาสนี้ดาตินแคทเธอรีนาคริสตินเชเรียนภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา 18:25 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายกุสตาโบ อัลเบโต มาติโนเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอาร์เจนตินาประจำประเทศไทยซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2566 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่โอกาสนี้นางเจนนิเฟอร์ไคลี่เออร์วินภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา 19:06 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางนวลพันธ์ล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนและคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถพยาบาลพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อส่งใช้ตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 รถพยาบาลพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์ดังกล่าวเป็นรถพยาบาลที่สามารถใช้ในการให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยในพื้นที่ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมติดตั้งอุปกรณ์ช่วยชีวิตเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยให้ได้รับการปฐมพยาบาลและการช่วยชีวิตในขั้นแรกอย่างปลอดภัยตามมาตรฐานสากล
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามความก้าวหน้าของสำนักวิชาเกษตรนวัตสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาที่จังหวัดระยอง เวลา 8:16 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสำนักวิชาเกษตรนวัตสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองทรงติดตามการดำเนินงานประจำปี 2567 โดยเป็นสถานที่เรียนรู้และฝึกปฏิบัติด้านเกษตรกรรมสมัยใหม่หรือ Smart Farmer จัดการศึกษาตามแนวพระราชดำริเรียนคู่งานงานคู่เรียนเพื่อพัฒนาทักษะและปลูกฝังความเป็นจิตรลดาแก่ผู้เรียนผลิตบัณฑิตด้านเทคโนโลยีการเกษตรช่วยขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการเกษตรและสร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้ภาคเศรษฐกิจและการเกษตรของประเทศปัจจุบันจัดการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาวิชาเทคโนโลยีเกษตรนวัตระดับปวส.ในระบบเรียนคู่งานนักศึกษาจะได้ฝึกงานในสถานประกอบการ2แห่งคือบริษัทน้ำตาลไทยรุ่งเรืองและบริษัทสยามคูโบต้าจำกัดมหาชนและระดับปวช.ในระบบทวิศึกษาสาขาวิชาเกษตรนวัตมีนักเรียนและนักศึกษารวม 43 คน โอกาสนี้ทรงฟังรายงานการเรียนรู้ต่างๆได้แก่การใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงต่อการเลี้ยงปลาดุกบิ๊กอุยในกระชังบกเป็นจุลินทรีย์ที่เกษตรกรใช้ทำได้เองจากวัสดุหาง่ายในท้องถิ่นลดรายจ่ายเป็นผลดีต่อคุณภาพน้ำและการเจริญเติบโตของปลาดุกการสร้างอุปกรณ์ไล่นกเป็นนวัตกรรมเครื่องตรวจจับภาพนกเพื่อนำข้อมูลไปใช้ไล่นกลดปัญหานกเข้ามาทำลายผลผลิตการประดิษฐ์บุ้งกีตักดินติดหลังรถแทรกเตอร์และแบบปลดล็อกเทดินขณะยกบุ้งกีได้ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ราคาไม่แพงใช้งานง่ายต่อยอดในเชิงพาณิชย์ได้ ในปีที่ผ่านมามีหน่วยงานราชการและภาคเอกชนร่วมดำเนินงานจัดส่งบุคลากรเป็นอาจารย์พิเศษช่วยสอนรวมถึงคิดพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีเกษตรนวัตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนอาทิสวนสมรมและป่านิเวศเจริญเติบโตได้ดีมีความหลากหลายทางชีวภาพและสามารถขยายพันธุ์พืชเช่นคล้าน้ำข่าปลูกในสวนยางพาราและริมถนนช่วยปรับปรุงภูมิทัศน์ผลผลิตแปรรูปเป็นลูกประคบและยาดมสมุนไพรสถาบันปลูกป่าและระบบนิเวศปตท.ดำเนินโครงการป่านิเวศและระบบฐานข้อมูลสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อประโยชน์ต่อระบบนิเวศศึกษาสภาพป่าและสิ่งมีชีวิตเพราะว่ามีความหลากหลายเพิ่มขึ้นเครือเจริญโภคภัณฑ์และกลุ่มในเครือวางระบบเกษตรทันสมัยติดตั้งระบบน้ำสำหรับแปลงสาธิตปลูกพืชสมุนไพรใต้ร่มยางพารากรมวิชาการเกษตรส่งเสริมการปลูกไม้ผลกาแฟและยางพาราให้ผลผลิตแล้วกรมพัฒนาที่ดินพัฒนาสภาพดินจากที่เป็นดินทรายเมื่อปรับปรุงโครงสร้างของดินมีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มขึ้นในอนาคตจะพัฒนาระบบน้ำอัจฉริยะช่วยควบคุมความชื้นในดินและช่วยละลายธาตุอาหารที่จำเป็นให้กับต้นไม้กรมชลประทานจัดทำแบบจำลองอาคารชลประทานเพื่อการเรียนรู้ภายในศูนย์เรียนรู้เกษตรนวัตเช่นอ่างเก็บน้ำอาคารระบายน้ำล้นอาคารท่อรับน้ำเข้านาและคลองส่งน้ำเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้เรียนรู้ระบบชลประทานการบริหารจัดการน้ำและการส่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำประแสมาใช้ประโยชน์ในพื้นที่คาดว่าจะแล้วเสร็จเดือนกันยายน 2568 ที่อาคารแปรรูปผลผลิตการเกษตรมีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยศิลปากรเข้ามาช่วยเรื่องการทำธุรกิจคิดแบบนวัตกรส่งเสริมให้นำผลผลิตนวัตกรที่มีการสร้างสรรค์เป็นเครื่องดื่มขนมและอาหารตามความสนใจทำให้สนุกและมีความสุขในการเรียนรู้ที่อาคารรัตนเกษตรทรงเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการดำเนินงานระหว่างสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดากับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนฉบับที่ 2 มีระยะเวลาดำเนินงาน 3 ปีรวมพัฒนาองค์ความรู้และส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านการฟื้นฟูระบบนิเวศป่าไม้ความหลากหลายทางชีวภาพพร้อมแลกเปลี่ยนความรู้และความเชี่ยวชาญระหว่างองค์กรและชุมชนที่เกี่ยวข้องมีกรอบดำเนินงาน4ด้านได้แก่สนับสนุนเชิงวิชาการเพื่อพัฒนาการศึกษาพัฒนาศักยภาพบุคลากรส่งเสริมการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศและจัดหาที่ปรึกษาด้านวิชาการหรือผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเพื่อเป็นเครือข่ายขับเคลื่อนการดำเนินงานโอกาสนี้มีพระราชดำรัสกับคณะผู้บริหารสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาและหน่วยงานที่ร่วมสนองพระราชดำริสนับสนุนการดำเนินงานของสำนักวิชาเกษตรนวัตสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาจนประสบผลสำเร็จดี
ความรู้ได้จากตรงนี้แล้วก็เอามา แนะต่อไปทางโน้นทางนี้ถ้าเห็นความ ปัญหาที่คล้ายๆกัน ก็จะ ได้ช่วยกัน ก็เลยดีก็ดีใจที่ปตท.ก็น่าจะดีใจว่าตอนนี้ที่ ให้มา ก็คิดว่ามีประโยชน์แท้จริงเราก็มีดูแล เรื่องที่จำเป็นเรื่อง ดินเรื่องน้ำ พันธุ์พืช ที่จะเหมาะสม ก็ต้องใช้ ความรู้ หลายๆอย่างบางทีประเทศอื่นก็ไม่ทำก็ ตอนนี้ก็ได้ไป ทำในต่างประเทศก็ประมาณ10กว่าประเทศ
ความร่วมมือที่เกิดขึ้นจะเป็นประโยชน์ต่อแนวทางการเรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติเกิดทักษะตามพระราชดำริเรียนคู่งานงานคู่เรียนที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดายึดถือเป็นหลักปรัชญาการศึกษาสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืนที่มุ่งพัฒนาและเผยแพร่ความรู้ด้านนวัตกรรมการเกษตรส่งเสริมการพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ต่อยอดสู่การสร้างชุมชนเข้มแข็งปัจจุบันสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดากำลังเปิดรับสมัครนักเรียนนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2568 ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพและระดับปริญญาตรีสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.cdti.ac.th เวลา 10:52 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนจันอินอำเภอวังจันทร์ของนายเดือนจันอินอายุ 74 ปี เกษตรกรต้นแบบจากศูนย์เรียนรู้เกษตรนวัตซึ่งมีใจรักในงานเกษตร ไปเรียนรู้การปลูกผักจากระบบโรงเรือน จากศูนย์เรียนรู้เกษตรนวัตเมื่อปี 2566 ทำให้มีความรู้ความเข้าใจและนำมาประยุกต์กับแปลงผักของตนเอง โดยมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำสวนจันอินเป็นแปลงปลูกผักปลอดภัยไม่ใช้สารเคมีบนพื้นที่4 ไร่ มีสมาชิกในครอบครัวเป็นแรงงานหลัก ประกอบด้วยการปลูกผักยกแคร่ในโรงเรือน ระบบน้ำอัจฉริยะ การปลูกผักไฮโดรโปนิกในโรงเรือน และการปลูกผักลงดินกลางแจ้ง เลือกปลูกผักตามความต้องการของตลาด วางจำหน่ายที่หน้าสวนจันอิน ชื่อว่าวิสาหกิจชุมชนผักปลอดภัย บ้านคลองไหวโสม และขายส่งตลาดในชุมชน ผักที่ผลิตได้มากได้แก่ กลุ่มผักสลัด ผักคะน้า ผักกวางตุ้ง ผักบุ้ง และผักกินผล เช่นฟักทอง มะเขือ แตงกวา และผลิตแหนแดง สำหรับเลี้ยงสัตว์ เพราะเป็นพืชที่มีโปรตีนสูง สร้างรายได้จากยอดขายเฉลี่ย 3-7 หมื่นบาทต่อเดือน ระยะต่อไปจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ลูกค้า สามารถนำผักกลับไปปลูกต่อที่บ้าน ปรับปรุงดินให้เหมาะสม จัดการน้ำต้นทุนและจะนำเทคโนโลยีการบริหารงานเกษตร มาช่วยลดต้นทุนที่ไม่จำเป็น ตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการเกษตร สวทช และศูนย์เรียนรู้เกษตรนวัตนำระบบ Waterfit ที่สามารถรดน้ำใส่ปุ๋ยอินทรีย์ให้เหมาะสมกับความต้องการของพืชตามช่วงเวลา ปัจจุบันได้ขยายผลองค์ความรู้สู่ระดับอำเภอและจังหวัด มีผู้สนใจเข้ามาศึกษาดูงานในสวนจันอิน และเป็นเกษตรกรตัวอย่างที่สามารถปลูกผักด้วยหลัก การบริหารจัดการตามบริบทพื้นที่ไม่ใช่สารเคมี มีรายได้ตลอดปี คุณภาพชีวิตดีและยั่งยืน
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ประจำปี 2568 เวลา 16:25 น.วันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ประจำปี 2568 โดยมีหน่วยงานในโครงการรายงานผลการดำเนินงานปี 2567 รวมทั้งนโยบายและแผนการดำเนินงานปี 2568 เพื่อให้เกิดการบูรณาการโครงการให้มีประสิทธิภาพและประสบผลสำเร็จเป็นไปตามพระประสงค์การดำเนินงานของโครงการ To be Number One ปัจจุบันมีสมาชิกกว่า 29 ล้านคน มีการจัดตั้งชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ทั่วประเทศ รวม 89,679 แห่ง ส่วนการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมาชิกที่พลัดพลั้งเข้าสู่กระบวนการเสพยาเสพติดภายใต้โครงการใครติดยายกมือขึ้นประสบความสำเร็จ มีสมาชิกหยุดเสพและเลิกยาได้ 42,955 คนที่ผ่านมาโครงการได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนดำเนินงานตามแนวทางพระราชทาน มีผลงานเช่น การประกวด To be Number One Teen Dancer Size To be Number One Idol และค่ายพัฒนาสมาชิก To be Number One Camp ทำให้สมาชิกมีพัฒนาการที่ดีขึ้น สามารถนำความรู้ทักษะและสมรรถนะไปถ่ายทอดให้กับเพื่อนสมาชิก นอกจากนี้ยังมีการจัดสัมมนาเครือข่าย รวมทั้งการผลิตพัฒนาและปรับปรุงสื่อองค์ความรู้สำหรับแกนนำและสมาชิกด้วยสำหรับแผนการดำเนินงานปี 2568 กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้เข้าร่วมดำเนินกิจกรรมตามยุทธศาสตร์ของโครงการเพื่อให้ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายระดับอุดมศึกษาทั่วประเทศซึ่งโครงการ To Be Number One ยังคงมุ่งเน้นด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโอกาสนี้มีพระดำรัสเพื่อเป็นแนวทางการดำเนินงานแลกเปลี่ยนประสบการณ์อันนำไปสู่การพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพและประสบผลสำเร็จ
โครงการ To Be Number One เป็นโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เพียงโครงการเดียวที่ข้าพเจ้าคาดหวัง และต้องการให้เกิดการบูรณาการความร่วมมือของทุกหน่วยงาน ทั้งภาครัฐ เอกชน และประชาชนทุกกลุ่ม ข้าพเจ้าจึงอาสารับเป็นประธานโครงการด้วยตัวเอง มีแนวทาง มียุทธศาสตร์ มีกิจกรรมที่พวกเราจากทุกหน่วยงานได้ช่วยกันคิดและร่วมกันทำงาน ตลอด 22 ปีที่ผ่านมา แม้ว่าจะต่างหน่วยงานต่างหน้าที่หลัก แต่การร่วมมือการทำงาน To Be Number One ในที่ผ่านมาสามารถประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี จนทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกภูมิใจมาก และยังมีความมุ่งมั่นที่จะทำงานนี้ต่อไป
ประธานองคมนตรีเชิญผ้าพระกฐินพระราชทานไปทอดถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์ณ วัดสารโคดมจังหวัดสิงห์บุรี เวลา 15:06 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินตามที่พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีขอพระราชทานเพื่อเชิญไปทอดถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์ณ วัดสารโคดมอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีเพื่อนำปัจจัยไปบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยมีคณะองคมนตรีร่วมในพิธีวัดสารโคดมเป็นวัดราชสังกัดคณะธรรมยุตสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนกลางราวปี 2190 ต่อมากลายเป็นวัดร้างในปี 2515 ชาวบ้านค้นพบเศียรพระพุทธรูปเก่าแก่เรียกว่าหลวงพ่อเศียรผู้มีแรงศรัทธาจึงร่วมการบริจาคทรัพย์ปั้นสรีระขึ้นใหม่บรรจุเศียรพระเดิมไว้โดยในปี 2517 สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ทีมอุทาธิโมอดีตเจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมารามดำเนินการวางศิลาฤกษ์อุโบสถมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรทรงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมประทานนามหลวงพ่อเศียรว่าพระพุทธชินวรมุนีโดยมีหม่อมหลวงบัวกิติยากรเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนเริ่มสร้างอุโบสถกับพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสกประดิษฐานที่หน้าบันอุโบสถถวายเป็นพุทธบูชาเป็นหลังแรกได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี 2519 ปัจจุบันวัดสารโคดมได้รับการทำนุบำรุงเรื่อยมาจากวัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมารามและหม่อมหลวงบัวกิติยากรตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์โดยมีพระมหาอนุรักษ์จุตินันโท ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเป็นรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดสารโคดมมีพระสงฆ์จำพรรษา5รูปภายหลังจากพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานคณะองคมนตรีได้รับฟังแนวทางการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่ชุมชนทับยาและบริเวณวัดสารโคดมที่ได้ผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงฤดูฝนพร้อมกับรับฟังแผนการปรับปรุงภูมิทัศน์วัดสารโคดมเพื่อให้มีความสง่างามและร่มรื่น
ประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง ที่อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีประชาชนและคณะบุคคลนำแจกันดอกไม้ไปถวายที่หน้าพระรูปและลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงอาทิโครงการจิตอาสาสภากาชาดไทยและสหกรณ์ออมทรัพย์การประปาส่วนภูมิภาคจำกัดโดยสำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที
ช่วงนี้ขอเชิญชมความเป็นมา